อุ้ยของกินน่ากินจังเลยอะว้ายตอนนี้มีเด็กมาแอบเปิดตู้เย็นของเราค่ะเพื่อนๆมีเด็กมาแอบหากิน
แล้วก็มีเด็กอีกคนนึง
อุ้ยมีเด็กมาใหม่อีกหนึ่งคนอุ้ยตู้เย็นของเราอาหารเยอะน่ะมีแต่เด็กมาหาของกินเลย
การรีวิว ห้องครัวค่ะแล้วก็เลยเย่
อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้จะรีวิวห้องครัวว้าย พี่สาว ทำไมฟันขาวจั๊วเลย
แล้วก็เรียนนี้ด้วยอีกอันหนึ่ง
ฟันขาวจั๊วแถมแหลมด้วย
อันนี้ด้วย
ไหนไหนโชว์ดิมีกี่สี
ของสี
อันไหนไหนไหนใส่สีชมพูให้เพื่อนๆชมดิ
แล้วเดี๋ยวเราให้กินขนมได้ทุกคน
โอเคอุ้ยน้ำลายยืด
ดู
อุ้ยฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
ดูสิพันผูแล้ว
โอ้ยพี่สาวของเรา
พันผู
โอ้ยฟันผุกินช็อกโกแลตสีชมพูกลายเป็นฟันสีชมพูแล้วเคลือบไปแล้วนะคะตอนนี้ในจ้ายิ้มสวยๆหน่อยว้าย ว้ายไหนไหนยิ้มหวานๆใหม่
แต่มันไม่ได้กัดใช่ไหมมันเป็นวันโก
โอ้ยยิ้มหวานมากอุ้ยแวมไพร์พี่สาวเป็นแวมไพร์
ม แล้วมันไม่กัด จีนมาเสิร์ฟ
อะไรนะคะ
อาหารจีน
อาหารจีนเหรอคะ
ใช่
ว้ายนี่พี่สาวของเรานะคะ มีอาหารจีนมาเสิร์ฟแม่ไก่ตุ๋นยาจีนกับมันโถ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยคนสวยนะคะทำอาหารกันตรงนู้นค่ะเพื่อนๆ
ทำไมมันเรียกว่าหมันโถถ้าเป็นซาลาเปาอ่ะ
คนจีนเขาเรียกมันโถจ้ะลูก ทีนี้เรามีอะไรโชว์เพื่อนๆเอ่ย
S S S S
จิ๊กซอว์ 3D
S O V R T I
ห้องครัวนั่นเองเดี๋ยวเรา
O R ด้วย
ใช่เดี๋ยวเราต่อห้องครัว
ผู้ใหญ่จ๋า
โอ้ยายจ๋าเหรอ แล้วเราก็จะได้ไปเล่นเครื่องครัวตรงนู้นด้วย
ไม่ใช่มียา
นี่พี่ชมีของเรากำลังแกะออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเนรมิตห้องครัวไว้ทำอาหารกัน
อุ้ย
อุ้ยไหนไหนเอาแบบมาให้แม่ดูซิ นี่มินดาพี่สาวเขาแบ่งปันให้แกะช่วยเดี๋ยวแกะช่วยกันโอ้พี่สาวแผ่นโน้นไหนเอาแบบให้แม่สิจ๊ะ
ผมก็เรียนนี้ค่ะ นี่
นี่มีวิธีการต่ออยู่ด้านหลังนะคะ
แม่รู้ไหมว่าของพี่มีย่านาเราคนกับพี่มินอะ
แกะเลยแกะเลย
อันนี้คือคนที่แก่ย่านาไปแล้ว
จ้า ช่วยกันแกะช่วยกันแกะระวังขาดนะจ๊ะ
มันโท มันโท มันโทมันโทมันโท
ไหนมินดาแกะถึงไหนแล้ว
มัน โทมันโท
โอ้โหมินดาของเราก็
มันโทมัน
ขอมีส่วนร่วมกับพี่สาวนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้มินดาต่อห้องนั่งเล่นไปแล้วนี่
แล้ววันนี้ก็อยู่โรงเรียน
ใช่แล้วพี่สาวอยู่ที่โรงเรียนก็เลยบอกว่าเอาห้องครัวให้พี่สาวนะคะแล้วนี่ถึงวันนี้วันหยุดนะวันหยุดพิเศษวันนี้วันครูพี่สาวของเราก็ใจดีแบ่งปันให้มินดาช่วยโอ้โหมินดาอันนี้พื้นนะจ๊ะพื้นห้องครัวสวยจังเลยอะ
วันคุณครูยาว แม่ของโบลี่เรียนนี้ค่ะ
ลายกระเบื้องสวยมากเลย
Wow.
มินดาหม้อหม้อหม้อ <laughs> กดลงโอเค อันไหนอีกอ่ะกดลงให้หมดเลย
อะไรอ่ะ แม่
นี่จะเป็นพื้นห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อกันนะคะ อันนี้ฝาผนังเอาออกก่อนนะคะ เด็กๆ นี่เราแกะทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เฌอมีนะคะ
แม่ ลมดีแล้วนี่
ต่อเติม
แม่ลมดีแล
ชุด้
ว
ตู้นะคะ ตู้อุปกรณ์ต่างๆในเครื่องครัวนะจ๊ะ
แม่นี่
พี่เฌอมีเป็นไงลูกยกพื้นขึ้นนิดนึง จะได้กดลงได้ นี่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆพี่เฌอมี เอาด้านบนมาประกบตู้สิจ้าไหนเอ่ยลายหินอ่อนนะอยู่ไหน อันนี้เรียบร้อยแล
ห้อง ดูหนัง้
ว
คนที่ติดเอง
นี่ จ้าว้ายยิ้มหวานสิจ้า <laughs> ยิ้มหวานอีกแล้วสยองมาก หวานแบบสยองมาก <laughs> โอ้ยไหนยิ้มหวานโชว์มินดาอีกสิจ้ามินดาอยากเห็นไหนจ้า
อยากมีอะไรในปาก
<laughs> อุ้ย สยองมากมินดาระวังเขางับคอเอานั่นน่ะ <laughs> โอ้ กำลังโหดนะจ๊ะตอนนี้แวมไพร์สาว
นี่
ว้าย ดูสิคะดูสิฟันออกมาแล้วมินดา มินดาฟันออกมาแล้วมินดา เฮ้ย เฮ้ย <laughs> นี่พี่ชะมีนี่มีประตูมีผ้าม่านด้วยนะคะ เดี๋ยวฝาผนังเอาติดด้านนี้เลย นี่ค่ะเราได้ฝาผนังด้านนึงแล้วอ่ะพี่ชะมี ด้านนี้ดูสิ เป็นที่วางตะหลิว
เจ้า
อุปกรณ์ในการทำอาหารนะคะอ่ะพี่ชะมีเอาไปใส่เลยลูก
เจ้า
ด้านนี้จ้ะ
เจ้า
นี่เราได้ฝาผนังทั้งสองด้านแล้วจ้า นี่เดี๋ยวมันจะมีตู้อยู่ข้างบนนะพี่ชะมีเอาไปจ้ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ตู้เก็บอุปกรณ์ของในครัวนะลูกนี่เลย นี่ค่ะพี่ชะมีต่อตู้ได้หนึ่งตู้พี่ชะมี ต่อไปอันนี้ตู้ยาวเลยนะลูก
Wow.
โอ้ไหนดูสิ
นี่นี่นี่ยาวไปนี่เลย ด้านบนเหมือนกัน แต่ก่อนที่เราจะไปใส่ตู้ด้านบนนะ มันจะมีที่ดูดควันอะเวลาเราทำอาหารนะพี่ชะมี
รอแล้วประเทศไทยมีไหม
ใช่เนี่ย มีค่ะ <laughs> นี่มันจะติดตั้งอยู่ตรงเหนือเตาแก๊สเลย
แม่พ่อบอกว่าคือทีวี
ไม่ใช่ค่ะ ที่ดูดควันเนี่ยมันจะติดตั้งอยู่ตรงเหนือเตาแก๊สเดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะ
คนนี้ก็บอกกับพ่อว่ามันคือที่ดูดควันแต่พ่อบอกว่าทีว
<laughs> โอ้ยีพ่อเข้าใจผิด <laughs> พี่เชอมีจะประกอบตู้นะคะ หลังจากที่ใส่ที่ดูดควันอาหารเรียบร้อยนะนี่ แล้วก็จะประกอบตู้ยาวด้านบน คนสวยคนเก่งส่วนมินดาของเราก็กินนมให้กำลังใจพี่สาวค่ะ ได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหมอุ๊ยตั้งใจมาก
ได้
ปากห้อยแล้วจ้ะปากห้อยแล้ว
โอ้
โอ้โห ดูสิคะในห้องครัวนี่มันตู้อุปกรณ์เก็บของทำครัวนี่เยอะจริงๆนะคะ เด็กๆต่อไปอะไรเอ่ยพี่สาวจ๋าต้องเป็นนี่แล้ว ตู้เย็นนั่นเอง ต่อตู้เย็นกัน นี่จ้ะตู้เย็นพี่สาวเอาลงเลยลูก
ดู เขาเปิดตู้เย็น
<laughs> ใช่ เอาใส่เลยถูกทางหรือเปล่า
จังเลยเหรอ
ต้องเอาทางนู้นขึ้นลูก
ลาลาลา
เออ นั่นแหละนั่นแหละ จิ้มลงเลย ลงรูเลย นั่นแหละ นั่นแหละ
ไม่ได้อยากติดดอกไม้
พื้นนี่นะจ๊ะ ติดตรงพื้นด้วยนะลูก
โอเคเดี๋ยวติดข้างบนก่อนนะ
พี่สาวตู้เย็นเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นนี่จ้ะนาฬิกาติดฝาผนังตรงนี้เลยจ้ะพี่สาวตู้เย็นเราน่ารักมากเลยนะจ๊ะ
เหรอ จ้า ดอกไม้
นี่พี่สาวของเราติดตั้งนาฬิกาติดฝาผนังกี่โมงแล้วพี่สาว
ครับ แล้ว เลยค่ะ5 โมง
<laughs>
5 โมง นี่นา
ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วอีก 5 นาทีเที่ยงตรง
บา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  ดีนะ
ค่ะเพื่อนๆเราเพิ่งค้นพบว่าในตู้เย็นต้องมีของแช่ด้วยนะคะพี่เชอมีบอกแม่ <laughs> แม่ไม่ได้มองนะคะนี่มันต้องมีของแช่ตู้เย็นก่อนเราค่อยประกอบตู้เย็นทีหลังอันนี้ก็จะเป็นอาหารต่างๆนะคะที่อยู่ในตู้เย็นนี่เลยมีน้ำด้วยเด็กๆ นี่มีน้ำผลไม้แช่อยู่ แล้วก็นี่เด็กๆมีขนมเค้กแช่อยู่ชั้นบนสุดเดี๋ยวทีนี้แม่จะเอาตู้เย็นไปประกอบละ
ไม่ใช่น้ำตาล
นี่แม่ประกอบตู้เย็นเข้าใหม่แล้ว
หัว น้ำตา
เดี๋ยวเราเปิดตู้เย็นซิมีอะไรบ้าง
น้ำตาวัว น้ำปลา
อุ้ยนี่พี่เชอมี
แม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวหายนะ
ชั้นนี้มีขนมเค้กมีน้ำ
แม่ไหนยัน
อีกชั้นนึงนะเด็กๆนี่เลย
ปะชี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 
มีผลไม้มีอาหารแช่อยู่
ปะชี
อุ้ยมีคนมาแอบกินอาหารของเรามีเด็กที่ไหนมาแอบเปิดตู้เย็นเนี่ย อุ้ย ของกินน่ากินจังเลยอะ ว้ายตอนนี้มีเด็กมาแอบเปิดตู้เย็นของเราค่ะเพื่อนๆ
แล้วก็มีเด็กอีกคนนึง
มีเด็กมาแอบหากิน อุ้ยมีเด็กมาใหม่อีกหนึ่งคนอุ้ยตู้เย็นของเราอาหารเยอะน่ะมีแต่เด็กมาหาของกินเลย
เปิดชั้นนี้ดีกว่า
เอาเลยเด็กๆของกินเราเยอะมากดูสิคะอุ้ยไปกินขนมเค้กกับน้ำอัดลมน้ำผลไม้ <laughs> ปิดก่อนจ้าเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเด็กๆ ต่อไปถังขยะพี่สาวต่อถังขยะแล้ว
ทั้งขยะ
พี่ชมีของเราประกอบถังขยะลงไปแล้ว เรียบร้อยแล้วถังขยะของเราฝาปิดเปิดได้ด้วย นี่
จะทิ้งขยะ
ต่อไปจะเข้าสู่โหมดโต๊ะเก้าอี้นะคะ <laughs> โอ้เยอะแยะมากมายเลยจ้ะ
จะทิ้งขยะเลย
พี่ชมีกำลังต่อขาโต๊ะค่ะ ขาโต๊ะขาโต๊ะขาโต๊ะ
ตัวเป็นลูกอะไรอ่ะ
อุ้ยรูปลายนกน้อยกำลังบิน
แบบไหนแล้วก็มีขาปูทะเล
อุ้ยสวยงามนะจ๊ะ นี่ค่ะเป็นเก้าอี้นั่งกินข้าวพี่เชอมีกำลังต่อให้แม่นะคะ
ดีนะฮะไหนดี
<laughs> โอ้ย
อันไหน
คนเก่งนะจ๊ะคนเก่ง
ดี อันไหนดี
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
มีปีมามามีมามาเรือกันอะไรจะทำให้เธอละ
อุ้ยอารมณ์ดี อารมณ์ดี นี่เก้าอี้ของเราครบ4ตัวแล้วเพื่อนๆพี่ชมีจัดให้แม่เก่งมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าเรียบร้อยค่ะนี่ห้องครัวของพี่เฌอมีนะคะ ติดตู้เก็บของด้านบนด้านล่างแบบโอ้โหพร้อมเรียบร้อยมากมีซิงค์ล้างจานนี่มีก๊อกน้ำ แล้วก็อ่างล้างจานด้วยดูสิคะอ่างล้างจานข้างใน <laughs> สมจริงมาก แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าไมโครเวฟหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อน นี่หม้อกำลังต้มอะไรอยู่เนี่ยต้มอะไรอยู่เตาแก๊สเนี่ยคะเนี่ยเฮ้อโอ้ยไฟไหม้หรือเปล่าเนี่ยดูด้วยนะจ๊ะทำกับข้าวอย่าลืมปิดแก๊สกันนะจ๊ะ <laughs> นี่ไมโครเวฟนะคะตู้เย็นถังขยะนาฬิกา นี่ค่ะก็เป็นชุดโต๊ะเก้าอี้เอาไว้นั่งกินข้าวนะคะ โอ้นี่4ตัวพอดีเลยอะพ่อแม่พี่ชมีน้องมินดาพอดีเลยนี่แล้วก็มีเจ๊สุดสวยนะจ๊ะคอยทำอาหารอยู่ในครัวค่ะนี่ประตูเป็นแบบเปิดผ้าม่านกั้นนะกั้นกับห้องอื่นไว้ โอ้สวยงามมาก ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็เป็นรวมห้องนะคะที่พี่เฌอมีกับน้องมินดาต่อไว้อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะที่น้องมินดาของเราต่อไว้เมื่อวานเนี่ยห้องนั่งเล่นเนี่ยคือน่ารักมากเลยนะคะ นี่ของเขาเยอะมาก ของตกแต่งห้องนะคะเพื่อนๆไปย้อนดูได้นะมีทุกคลิปทุกห้องเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะนี่อันนี้น้องมินดาก็ต่อไว้เหมือนกันค่ะ นี่ มุมห้องน้ำนะคะก็จะมีอุปกรณ์ของใช้ภายในห้องน้ำค่ะชักโครกสีชมพูน่ารักมากแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะนี่ต่อไปเป็นห้องนอนอันนี้พี่ชมีของเราต่อไว้ค่ะห้องนอนน่ารักมากๆนะเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งห้องที่น่ารักเช่นกันนะ นี่มีสาวน้อยทุกห้องเลยมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านี่ตู้เสื้อผ้ามีเสื้อผ้าแขวนไว้นะคะขยับได้จริงๆด้วยนะ <laughs> เหมือนไม้แขวนของเราจริงๆในตู้อะค่ะ
Wow.
นี่มีโซฟาตัวสีส้มและนี่ก็เป็นห้องครัวที่เราต่อล่าสุดค่ะนี่ ตู้เก็บของอุปกรณ์ทุกอย่างและที่สำคัญพิเศษตู้เย็นมีอาหารนั่นเองนะคะนี่ด้านในมีอาหาร โอ้โหสุดยอดมากเพื่อนๆไปย้อนดูได้เลยนะมีทุกคลิปเลยนะคะ พี่ชมีจ๋าสำหรับวันนี้พี่ชมีกับน้องมินดานะคะก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะกับห้องครัวสุดสวยอันนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ